สวัสดีค่ะ วันนี้เราย่างกระดูกหมู ซี่โครงหมูค่ะ อบด้วยซอส แล้วก็เกลือชมพู พริกไทย อร่อยมากค่ะ พริกไทยจะหอมกลิ่นพริกไทย แล้วก็ซอสซีอิ๊วขาวหน่อยนึง แล้วเราก็โรยด้วยเกลือชมพู จะกลมกล่อมด้วยเกลือชมพู อร่อยมาก เป็นซี่โครงย่างค่ะ ซี่โครงย่าง 40 นาที ซี่โครงหมู แล้วก็เราก็จะทานคู่กันกับสลัด เราทำสลัดซีซ่าสลัดค่ะ พ่อเขาจะทานเนี่ยเหลืองหอม พ่อเขาจะทานกับซีซ่าสลัดค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆที่รับชม ซีซ่าสลัดก็มีพริกหวาน มีสลัดผักกาดแก้ว แล้วก็ชีส แล้วก็ไก่งวง ขอบคุณค่ะที่รับ